ตอนนี้เราก็มาเดินสยามนะครับทุกคน เจอหนุ่มไทยคนหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะมาสัมภาษณ์เขา สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ซื่อคางเป็ดครับ
ฮะ
ซื่อคางเป็ดครับ
อ๋อ ชื่อชื่อเธอนะชื่อ
โอ้ผมผมซื้อคางเป็ดกับคอหมูย่างครับ
โอ้มาซื้อคางเป็ดกับคอหมูย่าง
ครับซื้อไปให้แม่
ซื้อไปให้แม่อีก
ครับ
อ๋อซื้อหยังซะ
อืม คุณบอกเข้าใจเลยครับว่าผมซื้อคางเป็ดไปให้แม่
โอ้ โอ้ซื้อคางเป็ดโอเคขอบคุณนะครับคุณคางเป็ด
เออ ครับ
ตอนนี้อ่าก็มา สยามนะทุกคนเนาะสวนสยาม มาเลาะกินตำบักหุ่งว่าซั่น บ่มีตีโอ้เขากินบ่ได้เด้อเปล่าโอ้หมอนี่ไปตักกินเขาให้ใส่ซื่อๆเดี๋ยวนี้นี่ ดอกไม้มันนี่ โอ้เอาทอไว้อีก <laughs> นี่ยัง โอ้เก็บทอไว้อีก
เป็นที่ระลึก
สวัสดีทุกคนเนาะตอนนี้เราอยู่อ่า สยามพารากอน เลาะกินข้าวให้สู้เกิดว่ากินข้าวอยู่สลามสยามพารากอน อยากกินหยังบัดนี้เขาจะไปจะกินตำบักหุ่ง
ย่างไปมิตรหาดสเต็ก
มันก็เงือดกันแล้วมาบ่อนไปนี่กินตำบักหุ่งเนาะ มันมันสิมาย่างเลาะสยามพออ่าให้เขาสัมภาษณ์นะทุกคนเนาะ มีใครสัมภาษณ์ซ้ำ
ถามเลยไหม
ซ้ำยัง
ถามว่าอาหารต่ำอยู่ใช่
มึงก็ถามตีมึงหนาคือคนกรุงเทพเนี่ย
อืม
ไอ้คนกรุงเทพ
<laughs>
บนได้เลยเขากินเขา อะไรวะ เอากินน้ำให้สู้กันเนาะ
ผมกับคนกรุงเทพอยู่แต่อยู่แถวขอบ
อยู่แถวขอบเมืองบ่
<laughs> อืมขอบกรุงเทพ
ปะ ตอนนี้เขาก็ ย่างเลาะเนาะทุกคนเนาะหาบ่อนกินข้าวอยู่ตอนนี้เขาอยู่สยามพารากอน ก็เงินคือกันเลยเนี่ย มาเลาะกินข้าวอยู่สยามมันบ่มีติ ต้องไปห้านอ่า พุ่นนะห้านเอื้อยนะพุ่นนะ
เออแสงเดือน
แสงดาวบ่
เออแสงดาว
มันสิมีหยังกันบัดนี้ ฮะ ใส่ตำบักหุ่งมึง มันบ่มีติตำบักหุ่งอยู่นี่ มีไหมร้านตำบักหุ่ง ที่นี่นะ
น่าจะมีอยู่
น่าจะมีอยู่บ่ โอ้เห็ดหมากินหอมเข้มเบะเว้ย ตอนนี้ก็มาเลาะคนก็หลายแห้งนะทุกคนเนาะ ขนาดตอนนี้ยังบ่แม่นโมงย่างเด้นี่ แต่ว่าคนก็ยังหลายนะ
พ่อเดี๋ยวกินน้ำกูยังมีแห้งเว้ย
อยากกินข้าวนะตอนนี้ โอ้
อืม สุมิมาเซ โคนิจิวะคุโรสเนะ
อายองมาเซล
จิมากุเตะนะ
ตอนนี้เขาเขาสยามพารากอนเนาะ ไป คนก็หลายแห้งเนาะทุกคน มึงว่าดอกไม้แท้หรือดอกไม้ปลอมให้มึงเดาเบิ่งตามที่มึงคิด
กูว่าดอกไม้แท้เว้ย
กูก็ว่าน่าจะของแท้เด้เพราะว่าอยู่กรุงเทพเขาบ่ค่อยเอาของปลอมมาใส่โอ้เงินอะไรวะ เขาไปปลูกมันใช่วะ แท้บ่
เขาน่าจะเอามาจากอีกอ่า ดาวหนึ่งเป็นดาว Factory Century
นี่หนังอะไรมาจากอวตารนะ
เออนั่นแหละ
เฮ้ยเคยเห็นอยู่เด้นี่
งูว่าเวลาเขาสิสั่งมาเขาต้อง
ไม่ใช่เลย
สั่งมาก่อน ความห่างแต่นี้ไปมันมันประมาณสี่ปีแสง
เออ
ใส่เวลาสองหมื่นปีเขาโทรไปก่อนหน้านี้แหละเขาสั่งก่อนออเดอร์ก่อนตั้งแต่สองหมื่นปีก่อนแหละ
อืมเอามาปลูกให้คนเบิ่งนี่บ่
เออแม่นเออเป็นหูเป็นตาเลย
แม่นบ่
อืม
นี่ให้ข้าวกูมาเบิ่งดอกไม้เด้ ไปมันต้องมีร้านตำมะฮุ่งนะอยู่นี่เนี่ยเคยมากินอยู่
ภารกิจตามหาร้านตำบักหุ่ง
อู้เด็ดเด็ดไปไป ดีออกุชิไปไป ย่างผ่านซื่อๆ
จึงเลยก็เห็น เอช แอนด์ เอ็ม เอช แอนด์ เอ็ม อี
บ่ มันย่างอยู่นี่บ่อยากย่างไปแล้วเว้ย มันมีแต่แบบมันผสมกับเฮานะคันสิไปซื้อเสื้อผ้าอยู่นี่
แอร์มงแอร์เมส
บ่เฮาต้องแบบตลาดนัด ตลาดนัดคลองถม มันผสมกับเฮาบ่อยู่แถวนี้ เข้ามาหยังวะ
ขั้นอาหารฟู้ดคอร์ทส่วนหลาย มันสิอยู่สั่นลุ่มสุดเลย
ไปสัตว์ลุมน่าจะมี เราจะเบิ่งอ่าฟู้ดคอร์ทนะทุกคนเนาะ
อันนี้เขาเห็นดีอย่างนี้
คนเข้ามาอีกทางวะ
บอสวีค
รวม
โมงคล้ายโมง
รวมมีติ้งกันบ่ เขาบ่มีเวียกบ่มาแล้วก็มายืนเบิ่งโมงนะวะแล้วเขาสิซื้อบ่วะ แล้วมันออกปล่อยคอลเลคชันใหม่ออกมา เด้ฟู้ดคอร์ทอยู่ลุมที่นี่ ไป เดี๋ยวเราไปเลาะอยู่ลุมเนาะทุกคนเนาะ พาแต่ทุกคนมาเลาะห้างเว้ย บ่คักปานใด ตอนนี้ก็ได้ห้างเนาะทุกคนเนาะมากินอยู่อ่าสยามพารากอนเพิ่นได้นี่สยามพารากอนโอ้หมอนี่ ได้แนวกินคักแท้เด้ มากับนักร้อง สองร้อยล้านวิวนะครับ
เยอะเจ๊
แต่ไม่ได้เงิน เอาอะไรดีเอ้ยกินยำไหมสวงเมาจวดๆเลยนี่ตัวนี้บอกไม่บอก
ลอง ยำหมึกสาย
ตัวนี้นี่นี่ตัวนี้คือดีคักเลย
เอานี่ป่ะ
เออนี่ก็ได้
เอาตัวนี้หนึ่ง
กูกินข้าวมาแน่เลย
เออมันก็เอาแต่ยำๆก็ได้
เลยบ่หิวปานใดเออกินยำบ่
กินข้าวอะไรดีวะ โอ้มีหลายอย่างเลยทุกคนตำคุง ใช่ก็ได้กินเนาะ
ใส่ปลาร้าป่ะ
ใส่แล้วเว้ย เผ็ดเด้อ บ่เผ็ดปานใด
บ่เผ็ด
บ่เผ็ดปานใดนี่เจ็ดเม็ดอะต่ำสุดละ
จักจังเม็ด
เจ็ดเม็ด
เดี๋ยว อุ้ย
เอาหาเม็ดไปยัง ถึงบ่ อันนี้
มันบ่เผ็ดแห้งนะ
บ่ว่า
เอายังเปล่า
ยำหมึกสาย
คอหมูย่างหรือเอายังดีวะ อะไรปิ้งปลาดุกวะ นี่อันนี้ลาบไก่ก็มีเลยนี่ นี่มีข้าวเหนียวนำ ข้าวสวยข้าวเหนียว เอาข้าวเหนียวจากไหนหนึ่ง
มี มีข้าวแรงไหม
เอาอะไรดีวะเอายังดีวะ แพงบ่อยู่นี่ก็บ่แพงมานะทุกคน เอาเอายังนี่เอาแต่ใดดี
เอาบ่เผ็ดมากก็
เอาแต่ใดดี
อืม อันนี้ก็ได้
เอาตัวเดียว
อันนี้ยังนมเหรอข้าวหมูย่าง
คอหมูย่าง
คอหมูย่างเอา คอหมูย่าง
คอหมูย่าง
เอาอันนี้นะไหมอ่ะเอาอันนี้นะก็ได้นี่
อย่างสามชั้นทอดน้ำปลา
เอาหลายๆอย่างเราไม่ต้องเอาลายเอาเอสอะไรก็มาเอา เอาอย่างอีกวะ
เอาได้เนี่ย อันนี้ป่ะ สามชั้นทอดน้ำปลา
หลายอย่างเลย คุณก็หลายขนาดนั้นทุกคนเนาะ แต่มันเหมาะสมกับเราเหมาะสมกับเรามันต้องตลาดนัด
อยู่นี่วิวดีเนาะ
โอ้ตอนนี้บ่เป้ากะว่าบ่กินข้าวเนาะแต่ว่ากินก่อนหมู่เนาะ
ซิมซิม
เป็นจังไดแซ่บคือบ้านเฮาอยู่บ่
เค็ม
ฮะ เค็ม
เค็ม
อีหลีเอาความจริงนี่นะ
หลี
สมมุติว่า ในมุมลูกค้าเลยเอา
กินกับข้าวแซ่บ
กินกับข้าวแซ่บกินดีดอก
อืม
กินดีดอก
เค็ม
เอาตัวไหนต้องต้องตัวนี้
เลยวะ
บอกแห้งเด้อ
เออ ขออนุญาตกินตอนด้วยครับ
เอาลองเบิ่งเนาะเอาเอาน้ำมันหดน้ำตี
<coughs> เอา บ่น้ำมันถือโคตรละ
ลองเบิ่งเนาะ เพราะว่าเพิ่นเป็นนักซิมเนาะทุกคนเนาะ
ว่า
มันบ่คือแถบอีสานเฮกเนาะมันจะแซ่บเอาลองเบิ่ง ได้ไหม
แซ่บใช่แซ่บ
อันนี้แซ่บ
แต่รู้สึกว่าติดสมทุกอัน
โอเค
ติดเปรี้ยว
ติดสม เออ ตัวนี้มันเค็มกับแจ่วหรือว่าเค็มกับอันนี้
ใช่ครับเจ้า
เออลองแจ่วตัวนี้ดิจ้ะคือกันหมดจ้ะ
เจ้าเดียวกัน ลองกินแบบพี่ดอก
กินที่ดอกอีก ก็หักเลยเขาเขา
เป็นน้ำเจียว
อันนี้นี่แม่นเขาจะคุมธีมวัดเนาะทุกคนอันจะเป็นบาท เอาอีหลี มันก็เป็นจอกแบบ เขาหยาดน้ำเนี่ย
ตีมตีมไทยตีมไทย
ธีมวัดอ้าวพ่อแม่นบ่อยู่ลาวนี่คันเป็นวัดได้ป่ะนี่เป็นบาทเป็นอะไรนี่
<coughs> ก็บา
อันอยู่ลาวเขาเอิ้น
บาได้นี่ คันเอาผ้าแพรมาห่มนี่ก็แม่นเรียบร้อย
บ่แม่นเลย
ใส่บาทได้เลย
อืม
ไปไปอยากว่าระยะห่างนะทุกคนเขาจะมากินข้าวกันวันนี้ กินบ่เบิดเนาะทุกคนเนาะก็เลยได้ห่อกลับบ้านนะบ่เป้าถือเด้อพาย่างเลาะสยามเท่ได้ ถืออ่าปีก
ไปก็
คอเป็ด
สงสัยให้คุยได้
เนี่ย เอาบางทีเขามาสัมภาษณ์ดิสวัสดีครับคนไทยหรือคนลาวครับคนลาวครับ
ให้ไป
ทำอะไรอยู่มึงก็ว่าเนี่ย
ถือธงอยู่
ถือปีกเป็ดอยู่ครับมึงก็ว่า ต้องเอาเงินให้เขาวัน ปะเดี๋ยวฮอสี เอาเอาคือบ่ห่อห่อที่นี่ เอาเขาเอา
ตอนก็เบิดแหละ
เอาบอกไปเขาก็ซื้อปลาหมึกมาเทใส่
มันก็ไข่เครื่องเบิดแล้ว
ไปทุกคน มันเป็นตาสเต็กเนาะ แซ่บอยู่แซ่บแซ่บแซ่บแต่ว่า มันก็บ่คือรสชาติแบบลาวเฮา แต่ว่ารวมๆแล้วพวกตำพวกยำน่ะแม่นแซ่บเบิดเด้อ อ่าโอเคครับขอบคุณมากครับ โอเค let's go ทุกคน สบายดี ก็มีคนลาวท่วงหัวแล้วเมื่อกี้นะ
ไปยังต่อแล้ว
ฮะ ใส่ต่อปะ
นางเลาะๆแถวนี้จังน้อยนึง
คนลาวเนี่ยเขาถ่วงวงกินใส่แว่นนะคือสีงามอยู่ ข้างหลังมึงนะ สบายดีอ้ายเขาวะ
อ๋อ
ไปใส่ต่อเลยคนกรุงเทพ
อ๋อ
มาดิ
คน ขอบขอบกรุงเทพ
ไปเบิ่งเสื้อผ้าแล้ว
เสื้อผ้า
ยาหนา
บ้านก็หมดไปเป็นหมื่นแล้ว
<laughs> เบิดลายแล้วก็เสือผ้านี่
เราแต่เติมเที่ยว
ยังมันใส่อยู่ซื้อในห้องยังเต็มอยู่
ไม่ไม่ติดสั้นก็ดี
ไปมีหยังสั่นเทิง
เสื้อผงเสื้อผ้ากระเป๋า
<laughs> เสื้อผ้า
แว่นตาบ่นะ
รองเท้า
ฮะ
โอ้แว่นตาคือสิหนักเว้ยอยู่นี่
บ่นักดอกน้ำหนักก็น่าจะคือกันกับซัมอยู่ลาวหั่นแหละ
เออแต่ว่าราคานี่
ไปไปไปเดี๋ยวเราไปย่างเลาะอยู่ในเทิงเนาะทุกคนเนาะคันสิซื้อเสื้อผ้าเนี่ยมันต้องอันนั้นเฮาไป อันนั้นเอาก็ได้ตลาดริมทางด่วนนะ
อืม
คักสุดเลยซุมนั่นนะเสื้อผ้าร้อยกว่าบาท
อืม
แล้วเฮาไปย่างเลาะฮะหลายอยู่นั่นนะ มันต้องแบบนั้นเหมาะกับเฮาที่มาซื้ออยู่สยามพารากอนพาราแกน บ่ได้บ่เหมาะกับเฮา มันเป็นเฮาบ่เหมาะกับเขาเด้ เสื้อผ้าบ่เหมาะกับเฮานี่แบบนั้น
จ้า
เขาได้สูงสุดก็เอา ยูนิโค หรือว่า เอ ทู แซด เอช แอนด์ เอ็ม สนั่นแหละ
อืม
ไปไปเลาะเนาะทุกคนเนาะ
มีดอกเท่านั้น
ตอนนี้เราก็มาเดินสยามนะครับทุกคน เจอหนุ่มไทยคนหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะมาสัมภาษณ์เขา สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อคางเป็ดครับ
ฮะ
ชื่อคางเป็ดครับ
อ๋อ ชื่อชื่อเธอนะชื่อ
โอ้ผมผมชื่อคางเป็ดกับคอหมูย่างครับ
โอ้ โอ้มาซื้อคางเป็ดกับคอหมูย่าง
ครับ ซื้อไปให้แม่
ซื้อไปให้แม่อีก
ครับ
อ๋อซื้อหยังซะ
อืม คุณบอกเข้าใจเลยครับ ว่าผมซื้อคางเป็ดไปให้แม่
โอ้ โอ้ซื้อคางเป็ดโอเคขอบคุณนะครับคุณคางเป็ด
เออ ครับ
โอ้ฮาเลยวะโอ้เขาอยู่สยามทุกคนเนาะมันบ่อนที่ ตอนนี้มาถ่าประมาณอ่าเจ็ดชั่วโมงเนี่ยยังมีใครมาสัมภาษณ์อยู่ มันอยากเป็นอ่าครีเอเตอร์มือใหม่เนาะ ครีเอเตอร์มือใหม่มายืนถ่าสามสี่ชั่วโมงเลยนี่
เพราะ อยากอยากเป็นเอ่อบิ๊กสยามนะ
ชั่วโมงไปสองสามสี่ชั่วโมงเนี่ยยังมีคนมาสัมภาษณ์นี่อุตส่าห์ซื้อข้างเป็ดอยู่นี่นี่ โอ้ยเดินสยามครั้งแรกกัน พวกมีคนมาสัมภาษณ์สัมเพจอะไรวะ
อืม
เดี๋ยวเขายังเอาหลอกไปเนี่ยวะ เห็นแบบบ้าๆบอๆไปบ่
ย่างคาเฟ่ไป
มันต้อง ต้องเห็นเห็นตัวเด่น อันตัวเด่นนี่เขาก็จะมาสัมภาษณ์เขา
ปลาห้ามย่างหรอก
แต่ต้องเบิ่งรปภดีๆเด้
เป็นยัง
เขาสิว่าโรคจิต
เอ้าเฮาก็บ่ได้เฮ็ดให้ไผเด้
เอาถามแท้เลยเข้ามาอย่างยังวะนี่เอาความรู้สึกเข้ามาอย่างยังวะ
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปมันถ่ายทุกมื้อนี่บ่
นี่เด้
เออ มันก็บ่เบื่อบ่ล่ะ
มาทุกมื้อ
นี่เด้เขาก็แต่งตัว
โอ้แต่งตัวแล้วก็มาย่างสยามมาคนไทยนี่คือว่าจังไดวะ
เอาเบิ่งหนัง
กินข้าวเบิ่งหนังแล้วก็ เออซอยมันเป็นแบบเขาย่างไปมาแม่นเนาะ
มีร้านน้ำปอกน้ำปั่น
อืมเขา เขาวางเนาะ
โอ้ยนี่ นี่เขาแต่งตัวแบบเท่ไปเขาก็มาย่าง
แม่น บ่มีเวียก
โอ้ขนาดรถติดขนาดนี้
ตัวเบิ่งดิเขาแต่งตัวโคตรเท่ ก็แม่นแหล้วคันแต่งตัวก็สิอยู่เฮือนมันก็ บ่คืออีก แต่งตัวมาย่างให้คนเบิ่งสยามนี่ยังว่าใครแน่ แต่งตัวอยู่เฮือนจังมันสิแต่งหยังเนาะ คนก็หลายขนาดนั้นทุกคน เป็นแบบ feel แบบอเมริกาเลยนี่อเมริกาคนก็ย่างแบบนี้แหละ
เนี่ยเขาถ่ายคอนเทนต์อยู่
แม่นเนาะสายคอนเทนต์อยู่นี่เด้ เขาจะแต่งตัวแบบเต็มสูทเลยอยู่นี่ โอ้เขาแต่งตัวงามเลยเนาะ นั่งเบิ่งอยู่นี่ก็หลายน้ำเติบได้นี่ หิวน้ำนะ
เซฟไว้เซฟไว้
อ๋อหิวน้ำ
เฮาเบิ่งแล้วเฮาก็เซฟไว้เด้
หิวน้ำ
เซฟข้อมูลลงข้อมูล
ไปทุกคนเดี๋ยวเราสิไป นี่เขายายนะกันบุหรี่กันอยู่เขายืนสูบบุหรี่อยู่นี่เลยบ่นี่ ได้สิบ่
ปกติก็บ่ได้เด้เขาก็ติดป้ายอยู่
เขาก็ยืนสูบบุหรี่ใช่ไหม คุณนะ
บ่ได้นะแต่มันบ่เป็นคนไทยนะ
คนจีนเนาะ
เออ
มายืนสูบบุหรี่คักแท้อ้าว ไปจะเป็นคนไทย ไปบอกเขาสั่งสอนเขา
บ่ได้เหรอ
ขอจากม่วนเนี่ยครับ
<laughs> ย่างไป สูบบุหรี่ตรงนี้เหรอครับ
เออ
บ่ได้เด้ ต้องแบ่งข่อยลงน้ำ
สูบไม่ได้บ่มีจักม่วนบ่ไอ้
มีจักม่วนบ่อ้าย เห็นบ่ฮะบ่เข้าใจ
อยู่นี่โดนแล้วมีใครมาสัมภาษณ์จากเถื่อทุกคนเอ้ย ไปพวกเขาไปหาบอลใหม่ไปอุ้ยชานาเครียดหลายเถอะวะ
เห็นเขายืนเขาเป็นจุ่มอยู่โอ้เขานี้ล่ะเด้
แถบนะ อะไรอะไรคือจุ้ม ยืนเป็นจุ้มมาแล้ววะ อยู่จุ้มนะเจ้าจุ้มเจริญศิลป์บ่
แปะแปะไปไทยแปะไปไทย
ยืนเป็นกลุ่มเกาะกลุ่มกันอยู่
อ๋อ อ๋อ
จุ๊บจุ๊บเจริญ
นี่ไงเขายืนเป็นจุ้มอยู่ไอ้สัตว์
จุ่ม เขายืนเป็นจุ่ม
ลาวคักเนาะเจ้าก็ได้
พี่ครับพี่ครับไหลเงินให้แน่
ไหนกันเนี่ย
อ่ากระต่ายขี้เหงื่ออยู่ไสหมอแฮว
เรียกมันสังขยาป่ะ
กระต่าย กระ พี่ครับกระต่ายขี้เหงื่อมาสัตว์
อะไรคือกระต่ายขี้เหี้ย
ไปทุกคนมันมันบ่ work กับมันบ่เหมาะสำหรับเฮาอะไรอยู่นี่
ตอนนี้พวกเราสามคนก็กำลังซอกล่องเรือนะครับ เพราะว่า ดูใน TikTok เห็นคนล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยา <laughs> แม่น้ำเจ้าพระยา โอ้เป็นตะม่วนคักขนาด อ่าเจ้าถิ่นก็เลยว่าไปไปไปข่อยสิพาไปล่องเรือมาซั่น ก็เลยพากันมา จักเพิ่นพามาอยู่ไสตอนนี้ว่าบ่เห็นล่องเรือพออย่าง มาฮอดปุ๊บอ่าคนกรุงเทพก็ บ่ฮู้ว่าบ่อนล่องเรืออยู่ไส เพราะว่าเจ้าถิ่นน่ะเพิ่นบ่ได้อยู่ในตัวเมืองกรุงเทพเนาะอยู่แถวอ่าขอบกรุงเทพเพิ่นว่านะอยู่หิม หิมกรุงเทพก็เลยบ่ค่อยได้เข้ามากรุงเทพเพิ่นก็เลยอ่าจักพาเฮามาใช้ตอนนี้เนาะบ่ฮู้ว่าบ่อนล่องเรือมันอยู่ไสคันไผฮู้ก็คอมเมนต์บอกให้เด้อทุกคนเนาะ จักเพิ่นพามาไสมีสวนสนุกว่าซั่นมีไม้จังวะเขาเอิ้นว่าหยังนี่วะมีอ่าอิหยังวะมีไดโนเสาร์นะเขาเอิ้นหยัง
จูราสสิกเวิลด์
Jurassic World พุ่นน่ะมาอีสัง Jurassic World มาเบิ่งอ่าไดโนเสาร์บ่ว่าซั่น โอ้ยอุตส่าห์มาแต่ว่า ลืมเปิดไมค์อีกที่สำคัญ <laughs> ลืมเปิดไมค์ก็เลยต้องมาพากเอา อืม ก็เลยมาพากเอาก็เลยแบบอยากลองเฮือแห้งตอนนี้ว่าสิเบิ่งอ่า ตะเวนตกดินล่องเรือเบิ่งตะเวนตกดินจิบเบียร์ กินข้าวแบบแซ่บๆแต่ว่าเพิ่นพามานี่บ่เห็นบ่อนล่องเรือเนาะก็เลยพากันมา search เบิ่งใน TikTok ว่าซั่นนี่เด้อว่าซั่นเอ้านี่บ่อนล่องเรือว่าซั่นนี่ข้อยเคยเบิ่งอยู่นะใน TikTok ว่าซั่นนี่เด้นี่ แต่ว่าเฮามานี่คือบ่แม่นมันแม่นบ่อนอยู่บ่นี่เข้ามามันคือบ่แม่นบ่อนล่องเรือ เพราะว่าไปเห็นใน TikTok นะเขาว่าบ่อนล่องเรือน่ะจ่ายสามสิบบาทว่าซั่นคนหนึ่งสามสิบบาทล่องเรือแล้วก็เขาสิพากลับมาคืนหรือว่าล่องเรือไปเลยบ่หรือว่าจังไดก็บ่ฮู้สามสิบบาทมีอยู่เพิ่นว่าข้อยก็เลยสามคนก็เลยเก็บเงินมาเก้าสิบบาทว่าซั่นสิมาล่องเรือ แต่ว่าไปถามพนักงานกับพนักงานก็บ่ฮู้หาหิวอีสังว่าซั่นพนักงานก็ พวมเขามาใหม่ว่าซั่น <laughs> ข้อยก็บ่ฮู้ว่าซั่นถามพนักงานว่าโอ้บ่อนล่องเรืออยู่ไสอ้ายโอ้ข้อยก็บ่ฮู้เด้อพวมเขามาใหม่ว่าซั่นอ้าวพนักงานก็บ่ฮู้เฮาก็บ่ฮู้อีกแต่ว่าเพิ่นก็ชี้ไปเบื้องนั้นเพิ่นน่ะพู้นๆ ไปแถวอ่าแถวหิมน้ำพุ่นว่าซั่น เฮาก็พากันย่างไปหิมน้ำก็เห็นแต่โดรนตัวนี้เป็นโดมนะทุกคนเนาะแต่มันแม่นอยู่บ่บ่อนล่องเรือนี่อยู่ในนี้แทบสิบ่เห็นคนไทยเลยส่วนหลายจะเห็นคนญี่ปุ่นคนจีนคนเกาหลี เขามาเที่ยวแล้วก็เฮาคนลาวนี่แหละ ข้อยก็เสียใจอย่างแฮงตอนนี้ตั้งใจมาล่องเรือแต่อ่าบ่ได้ล่องเรือเนาะเพราะว่าน้องมันพามาจักพามาบ่อนใด เดี๋ยวมื้ออื่นสิไปใหม่นะทุกคนเนาะไผฮู้บ่อนล่องเรือก็คอมเมนต์บอกเฮาให้เด้อเห็นแต่ไดโนเสาร์เฮ็ดหน้าไปแหยะอยู่นี่อยู่กูบ่ได้อยากเบิ่งไดโนเสาร์บอกเพิ่นว่าพากูมาหยังบ่อนนี่ ไปๆย่างไปเบิ่งก่อนว่าซั่น ก็พากันเอ่อ <laughs> พาเกียจังก็พากันย่างไปแล้วบัดนี้เพราะว่าหาบ่อนล่องเรือเด้ แต่ว่าก็เห็นอยู่เรือน่ะแต่ว่าเป็นเรือมันคือเรือใหญ่แท้ว่าซั่นมันแม่นอยู่บ่ล่องเรือสามสิบบาทว่าซั่น แม่นแม่นแม่นหมอผู้พามาก็ได้ ว่าก็เกี่ยมเงินมาเก้าสิบบาทแล้วเนาะสิพากันไปล่องเรือนี่เด้เห็นอยู่เรือลำบักใหญ่หนึ่งข้อยก็เลยว่ามันแม่นอยู่บ่สามสิบบาทว่าเห็นใน TikTok ว่าสามสิบบาทเด้อแต่ว่าเรือที่เห็นน่ะมันเป็นเรือแบบธรรมดานะทุกคนเป็นตั่งสีแดงธรรมดาแต่ว่ามาเบิ่งนี่เห็นแต่เรือแบบ เรือบักใหญ่เนี่ยมันแม่นอยู่บ่สามสิบบาท เออเอาพากันย่างเลาะเบิ่งเอาจักแม่นหรือบ่แม่นลองไปถามเขาเบิ่งก่อนว่าซั่น ก็พากันเลาะแล้วพออยากลองเรือเด้ตอนเฮามานี่ก็ประมาณ สี่ห้า โมงนี่เด้ลองไปก็เออพอดีเบิ่งตะเวนตกดินว่าซั่นจิบเบียร์ ม่วนๆแซ่บๆว่ะ เลาะไปก็ยังบ่เห็นเด้ บ่เห็นบ่อนลงเรือบ่เห็นบ่อนซื้อ ticket นะแต่ว่าเขามานี่ก็เห็นแต่เกาหลีจีนชิงซงชิงเซกันอยู่จักมันเว้าหาอีสังของมันอืมหลายขนาดคนจีนคนเกาหลีนี่ บ่ฮู้บ่อนลงเรือก็ไปถามให้น้องไปถามน้องๆว่าซั่นมีบ่อนลงเรือบ่ หมอนั่นก็ข้อยบ่ฮู้เด้อเพราะข้อยมาขายอ่าของกินว่าซั่นหมอนี่ว่า ต้องย่างเข้าไปในเบิ่งว่าซั่น ก็เลยพากันสิย่างเข้าไปในแหล้วไปหาบ่อนล่องเรือดิหมอนี่ก็คนกรุงเทพแต่ว่าคนอยู่ขอบขอบกรุงเทพบูบูบ่อนล่องเรือกันไปพาไปว่าซั่นแนมไปเห็นแต่เสื้อขาวบ่แม่นเขามาสมโภชพระเด้อทุกคนเด้อมันเป็นเอ่อจีนเกาหลีที่เขานัดกันใส่ชุดขาวมาเฮ็ดพาราดอยู่อืมแนมไปเฮ็ดขาวเพอเวอร์อยู่มีแต่คนจีนเบิดบ่แนมไปขาวๆนะก้อยก็ทะแม่งทะแม่งอยู่มันเป็นบ่บ่อนล่องเรือเพราะว่าบ่อนล่องเรือที่เห็นหั่นนะมันบรรยากาศมันเป็นแบบนี้นะมันเป็นแบบมันเป็นแบบธรรมดามันบ่ไฮโซแบบนี้นะมันเป็นแบบบ่อนธรรมดาแหละก็ย่างไปคนก็จะต่อคิวซื้อ ticket สามสิบบาทแต่ว่าที่เฮามานี่มันมันแม่นอยู่บ่บ่อนล่องเรือเพราะเพราะว่ามันไฮโซเกินไปหั่นนะตอนนี้ก็เอ้าบ่สนหาสนสิบก็พากันย่างเลาะไปก่อนแต่ว่าก็มาเห็นแผนที่อืมอึดบ่อนแต้มบ่เขาว่ามาแต้มหยังอยู่พื้นพี่โอ้เขาก็แต้มให้คนเบิ่งเนาะเขาก็แนมเบิ่งเอาเห็นอยู่บ่ประเทศลาวว่าซั่นนี่เด้ประเทศลาวไม่ใช่ศรีลังกาเพิ่นว่า <laughs> ไม่ใช่ประเทศลาวศรีลังกาโอ้ศรีลังกาจริงๆว่าซั่นก็พากันย่างเข้าไปในแหละไปถามบ่อนล่องเรือ ticket บัดสุดท้ายก็มันก็มีอีหลีบ่อนล่องเรือทุกคนแต่ว่าตัวนี้มันพันกว่าบาทหา สองพัน บาทล่องเรือมันจะเป็นบุฟเฟ่เนาะบุฟเฟ่เอ่อพวกอาหารทะเลอะไรกับบุฟเฟ่เบียร์ของโอ้บ่ได้แล้วว่าซั่นเพราะว่าเตรียมงบมาเก้าสิบบาทคันสิมาล่องเรือนี่มันมันบ่ได้งบเฮาบ่มีเฮาก็เลยจำเป็นต้องได้กลับบ้านก่อนอืมกลับบ้านเพราะว่างบเฮาบ่ถึงถ้าไปฮู้บ่อนล่องเรือสามสิบบาทสี่สิบบาทเนี่ยคอมเมนต์บอกให้ทุกคนเด้อเฮาบ่ฮู้อีหลีเพราะว่ามีคนแนะนำว่าเออบิ๊กจะต้องลองไปล่องเรือเด้อว่าซั่นโคตรคักว่าซั่นเฮาก็มาตามทุกคนบอกแต่ว่ามันอาจจะบ่ถือบ่อนมันติบ่หรือว่าจังไดแต่ว่าคลิปนี้ก็ไมค์ก็บ่ได้เปิดหาหยำเลยก็เลยมาพากซุ่มสี่ซุ่มห้าซุ่มหกซุ่มเจ็ดซุ่มแปดซุ่มเก้าซุ่มสิบซุ่มสิบเอ็ดเอาตอนนี้ก็ยังอีกหนึ่งนาทีเนาะแต่ว่าเฮาก็บ่ฮู้ว่าสิเว้าหยังเฮาก็เว้ากันไปก่อนแล้วมื้ออื่นเจอกันใหม่เด้อทุกคนเดี๋ยวไผฮู้บ่อนล่องเรือบ่ได้ก็คอมเมนต์บอกแน่เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาสิลองไปเบิ่งเด้ออืมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเด้อขอบใจที่เบิ่งคลิปนี้จนจบบ๊ายบายทุกคนโอเค let's go เอายังบ่ปิดอยู่บ่นี่โอ้ยังอยู่อ่าซาววิเว้ากันไปก่อนเพราะว่าตอนนี้เฮาก็หาบอลไปขี่เนาะปวดขี่เกือบตายเออคันได้ขึ้นล่องเรือนี่แม่นตายห่าเลยอย่าบ่มีบอลขี่ตอนนี้ก็พากันย่างเข้าห้องน้ำเนาะอืม <laughs> ย่างเข้าห้องน้ำก็ชูกันไปตามภาษาคนกรุงเทพหั้นนะแต่ว่าอยู่นี่ส่วนหลายอาจจะมีแต่คนญี่ปุ่นคนเกาหลีเด้อเขาไปเข้าห้องน้ำหนึ่งนี่ก็มีผู้หญิงเข้าห้องน้ำผิดเข้ามาเกือบถึกตอกที่เพิ่นเข้าห้องน้ำผิดบ๊ายบายทุกคนเอ้า